บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษเลือก Naphat Property
ค่ะ
นะคะ
สวัสดีค่ะก็ยินดีด้วยนะคะวันนี้ได้บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับโครงการพฤกษา สิบสาม นะคะ ซอยหนึ่งทับสองบ้านแฝดหลังนี้นะคะห้าห้องนอนที่ใครหลาย ๆ คนใฝ่ฝันอยากได้กันนะคะ วันนี้เจอเจ้าของตัวจริงแล้วค่ะ เดี๋ยวขอสอบถามความประทับใจนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้เป็นไงบ้างคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเคสเนี้ยเป็นเคสที่ลูกค้าซื้อเงินสดทุกคน แล้วก็ลูกค้ามาดูบ้านเมื่อวานนะคะ วันนี้โอนกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าบ้านเป็นไงบ้างคะสวยไหม
ถูกใจมากค่ะ สวยมากค่ะ สวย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 เหมือนคน
เป็นคนรีวิวใช่ไหมโอ้โหขอบคุณค่ะ
รีวิวเลยค่ะ
โอเคเลยบ้านสวยถูกใจนะคะ แล้วก็อยากให้คุณแม่บอกทุกๆคนนิดนึงว่าคนที่เขาแบบมีแฟนกำลังจะซื้อบ้าน แล้วก็อยากได้บ้านเนี่ยอยากฝากบอกอะไรถึงคนที่เขาอยากได้บ้านกันอยู่คะ
ถ้าใครอยากได้บ้านให้มาพฤกษาสิบสามนะคะ
เอาไม่มาหาหนูเหรอ
มาหาหนูไง
อ๋อ โอเคได้ขอบคุณคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ